ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกๆคน วันนี้ยาย่านำเสนอคลิป สูตรทำหัวเชื้อ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง แดงจริงหรือนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเป็นเพื่อนที่แสนดีของต้นไม้นะคะ มีประโยชน์ต่อพืช เป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กที่พบได้ทั่วไปตามธรรมชาติ ทั้งในดินในน้ำ วันนี้ยาย่าจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบไม่มีหัวเชื้อนะคะสำหรับคนมือใหม่ที่ยังไม่มีหัวเชื้อนะคะ โดยใช้สูตร ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนผงชูรสหนึ่งช้อนนะคะ หาถ้วยหาชามหาจานมาเพื่อเราตีไข่ลงไปนะคะ อาของญาติของยาย่านะคะ จะใส่เปลือกลงไปด้วย ยี่ลงไปเลยค่ะ เราใช้ชูรสหนึ่งช้อนนะคะ น้ำปลาหนึ่งช้อนนะคะ อ่า คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เราจะได้อาหารจุลินทรีย์ที่เข้มข้น เพราะไม่มีส่วนผสมของน้ำเลยค่ะ เราสังเกตดูว่าผงชูรสละลายเข้ากับไข่เข้ากับน้ำปลาได้ดีแล้วนะคะ ก็ไปเอาขวดที่เราเตรียมน้ำมานะคะ เพื่อใส่อาหารลงไป อ่ายาย่าก็เอาน้ำที่เตรียมไว้ มาวางไว้นะคะ สามขวดสามประเภทนะคะ อ่าขวดเล็กนี้ หนึ่งลิตรนะคะ อ่าขวดนี้ลิตรครึ่ง ขวดนี้หกลิตร นะคะทำกับไข่หนึ่งฟองนะคะ ในไข่นี้มีส่วนผสมของผงชูรสและน้ำปลา ผงชูรสและน้ำปลาจะกระตุ้นให้แดงไวนะคะ น้ำนี้ยาย่าใส่ขวดมาแล้วนะคะ น้ำนี้เป็นน้ำฝนที่รองไว้ ไว้สองวันแล้วค่ะ รองไว้สองวันแล้วก็ เพื่อให้ปรับสภาพนะคะความเป็นกรดเป็นด่างเพื่อวางไว้สองวันก่อนนะคะ อันนี้ขวดนี้หนึ่งลิตร ขวดนี้หนึ่งลิตรครึ่ง ขวดนี้หกลิตรนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะใส่ อาหารจุลินทรีย์ลงไปในในขวดน้ำที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ในขวด หนึ่งลิตรก่อนนะคะ ประมาณเกือบเต็มช้อนนะคะ เกือบเกือบเต็มช้อน ไม่กลัวนะคะ เดี๋ยวจะเลอะ อาอาหารลงไปแล้วนะคะ จะเห็นนะเริ่มขาวขุ่นนะคะ ขวด ลิตรครึ่ง อันนี้เต็มช้อนปริ่มเลยนะคะ อ่าเริ่มขาวขุ่นเหมือนกันนะคะขาวขุ่นแล้วทั้งสองขวดนะคะ ขวดนี้หกลิตร น้ำหนึ่งลิตรครึ่งเราใช้หนึ่งช้อนนะคะขวดหกลิตรเราก็ใช้อาหารสี่ช้อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่สี่ช้อนพอดีเลยค่ะ เหลืออยู่ไม่ถึงช้อน นะคะเหลืออยู่ไม่ถึงช้อน เหลืออยู่ไม่ถึงช้อนนี่แถมๆนะคะ โอ้ยโทษค่ะเลอะเทอะไปหน่อย <laughs> แถมนิดนิดนึง เดี๋ยวเททิ้งก็เสียดายค่ะนำฝามาปิดนะคะ แล้วเขย่าเบาๆ เขย่าเพื่อให้น้ำกับอาหารเข้ากัน เขย่าเสร็จแล้วเปิดฝานะคะ คลายแก๊สที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะคะ ปิดฝากลับไปเหมือนเดิมค่ะ เปิดฝาค่ะแล้วปิดฝาค่ะ เดี๋ยวนะไข่หนึ่งฟองนะคะ ไข่หนึ่งฟอง น้ำปลาหนึ่งช้อนผงชูรสหนึ่งช้อน เราจะได้ จุลินทรีย์ หกลิตรเจ็ดลิตรแปดลิตรนิดหนึ่งแปดลิตรครึ่งนะคะ จะได้จุลินทรีย์ถึงแปดลิตรครึ่ง เดี๋ยวยาย่าจะนำไว้ที่กลางแจ้งนะคะแต่อย่านำไปไว้กลางแดดจัดนะคะ เพราะยาย่าเคยทำมาแล้วถ้าเรานำไปไว้กลางแดดจัดเช่นเราไปวางไว้บนหลังคาเพื่อให้ร้อนมากๆน้ำในขวดนี้จะอุณหภูมิจะร้อนสูงและจุลินทรีย์ในนี้จะตายค่ะ ไว้ไปวางไว้ในที่แดดส่องถึงนะจะมาดูกัน คลิปนี้ยาย่าจะสรุปสามขวดนี้เป็นจุลินทรีย์สีแดงแล้วนะคะอาจจะใช้เวลามากหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรจ้ะจะรอนะคะ วางไว้แบบนี้ค่ะ เราจะวางยืน หรือจะวางแนวนอนก็ได้นะคะ ช่วงแรกๆถึงสามวันแรกนะคะ ต้องมาหมั่นเขย่าแล้วก็พลิกขวดนะคะ อ่าต้องเขย่านะคะ วันละอย่างน้อยหนึ่งครั้งนะคะ อ่าเขียนป้ายติดไว้เพื่อจะได้รู้ว่า จุลินทรีย์สามขวดนี้ใช้ส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ และพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกทีนะคะ จะดูความเปลี่ยนแปลงของของจุลินทรีย์ค่ะ วันที่สองก็ยังเป็นน้ำขุ่นอยู่นะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ ย่าจะวางนอนนะคะ เนี่ยค่ะ ตั้งแต่วันโน้นเลย ย่ามาเขย่าครั้งเดียวนะคะ เอ่อ เพราะเพราะว่าไม่มีเวลามากนะคะ เนี่ยแดงเลย ใครทำไม่แดงนะคะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะพาน้องไปล้างนะคะ ขวดยังไม่ล้างนะคะ แต่จะมาย้ำว่าตอกย้ำนะคะ ว่าให้ใจเย็นๆแดงแน่นอนค่ะ ขวดนี้วันก่อนนะยังเขียวนะคะ เนี่ยเขียว ย่ามาดูครั้งหนึ่งแล้ว แต่ดูแล้วผ่านไม่ได้เขย่าเขานะคะ แต่สองขวดเนี่ยแดงแดงแดงมาตั้งแต่เริ่มทำเลยค่ะแต่เนี้ยน้องก็เขียว แต่ก็วางไว้เฉยๆอย่างเงี้ยอาจจะแดงจะเขียวก็เรื่องของเธอใช่ไหม เราก็ทำแล้วก็เราไปทำงานอื่นนะคะ ก็กลับมาเนี่ยเขาก็เริ่มแดงแล้วค่ะ เดี๋ยวพาน้องไปล้างก่อนค่ะ
ท่านใดที่มีโทรศัพท์มือถือที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โทรศัพท์มือถือที่เก่า โทรศัพท์มือถือที่พังชำรุดเสียหายใช้การไม่ได้
ก็จะวางไว้ ที่กลางแดดอีกนะคะ ระยะนี้แดดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ภาพนี้เป็นการเปรียบเทียบในการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ภาพขวามือเมื่อเราเริ่มทำค่ะ เป็นน้ำขาวขุ่น ภาพซ้ายมือเมื่อผ่านไป ยี่สิบ วัน เริ่มมีสีแดงเข้มนะคะ ก็จะเข้มไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งที่ระหว่างทำยาย่าไปเขย่าขวดพลิกกลับขวดเพียงครั้งเดียวค่ะ จากการที่ยาย่าทำมาหลายๆรอบหลายๆครั้งนะคะ เพราะที่บ้านยาย่าใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ประโยชน์เขามีมากมาย ระหว่างที่เราทำอยู่เราก็ต้องรอให้เป็นเย็นให้พอ นะคะ แล้วเราก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้ บางขวดเขาอาจจะเป็นสีเขียวก่อนนะคะ อยู่ที่น้ำ พอเราทำหลายๆครั้งเราก็สังเกตดูเองนะคะ ว่าเราใช้น้ำชนิดใดถึงจะแดงได้เร็วแดงได้ไวนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้สนใจเรื่องสี ก็ใช้น้ำอะไรก็ได้ทั้งนั้นเลยค่ะ ก็ประโยชน์ก็สามารถเอามาใช้กับพืชกับต้นไม้ได้เหมือนกัน ยาย่าสังเกตเท่าที่ตัวเองทำมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจากน้ำคลอง น้ำที่อยู่ในหนองน้ำข้างบ้าน หรือน้ำฝน น้ำบาดาล น้ำประปา ถ้าเราเอามาแล้วเราก็เอาใส่ขวดวางไว้ก่อนสักสองวันนะคะ เขาจะเป็นสีแดงได้เร็ว และน้ำที่เป็นสีแดงได้เร็วก็คือน้ำคลองนะคะ ถ้าเราเอาน้ำบาดาลหรือน้ำประปามาทำเลย มักจะแดงช้าค่ะ เมื่อเขาแดงแล้วนะคะ ต้องปล่อยให้แดงอยู่ราวหนึ่งเดือน จึงนำมาใช้ประโยชน์ได้ดีกว่าค่ะ ไม่ต้องรีบใช้นะคะ เมื่อจุลินทรีย์สีแดงแล้ว เราจะเก็บไว้ที่ร่ม หรือจะเราวางไว้กลางแดดที่เดิมก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ทางที่ดีเราควรจะเก็บไว้ที่ร่มรำไรนะคะ ให้ให้ไอ้ขวดที่ยังไม่เป็นนะคะ ถึงจะอยู่กลางแดดจัด ที่บ้านของยาย่านะคะ นอกจากใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับไม้ดอกไม้ประดับไม้สวยงามแล้วนะคะ เรายังนำไปใช้กับสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะ เพราะมีน้องหมา เวลาน้องหมาเห็นหมาตัวอื่นวิ่งอยู่นอกรั้วนะคะ เขาจะฉี่ราดรั้วตัวเองเนี่ยบางครั้งก็ส่งกลิ่นเหม็นรบกวนนะคะ เราก็ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปราดทับ กลิ่นฉี่หมาก็ไม่มีค่ะ กลิ่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็หายไปค่ะ ก็ช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีค่ะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีมากมายนะคะ ช่วยตรึงไนโตรเจนในดินนะคะ ซึ่งเพิ่มไนโตรเจนให้พืช เร่งให้พืชเจริญเติบโตขึ้นเป็นสามเท่านะคะ เมื่อเราใช้ทางดินทำให้รากพืชแข็งแรง และรากพืชหาอาหารได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยในการย่อยธาตุอาหารและอินทรีย์วัตถุในดินทำให้พืชดูดซึมไปใช้ได้อย่างง่ายดายนะคะ นี่เจ้าตัวแดงๆอย่างนี้นะคะ มีประโยชน์มากมาย เพื่อนๆดูต้นพลูสิคะ ต้นพลูที่หน้าบ้านยาย่า มีอยู่ต้นเดียว แต่ดูใบพลูสิคะ เทียบกับมือ เนี่ยดูสิคะ ยาย่าราดรดเขาด้วย จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ บางครั้งก็ฉีดพ่นทางใบ ใบอ้วนสวยนะคะ ใบแข็งด้วยค่ะ ประโยชน์ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ เนี่ย ต้นพืชเราก็เจริญเติบโตเต็มที่ แล้วก็เป็นต้นต้นพืชที่แข็งแรงนะคะ ไม่ค่อยมีศัตรูพืช ก็ทุกคนลองทำใช้กันดูนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ยาย่าด้วยนะคะ ยาย่าขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ